สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ WanWander นะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะพาทุกคนเดินทางไปท่องเที่ยวในกรุงเทพค่ะ เป็นการเดินทางไปเที่ยวฝั่งธนนะคะ เราจะพาทุกคนไปที่มัสยิดบางอ้อค่ะ แล้วก็พาไปเที่ยวที่ Meeting Mall ซึ่งถือว่าเป็นห้างที่มีร้านอาหารฮาลาลเยอะมากค่ะ สำหรับเริ่มแรกเราเดินทางเริ่มด้วยการนั่งรถเมล์เมื่อกี้นะ แล้วก็มาต่อรถไฟฟ้าสายสีเขียวจะขึ้นที่สถานีกรมทหารราบ สิบเอ็ด มาลงที่สถานีหมอชิดนะคะ แล้วก็ต่อ เอ็ม อาร์ ที ตรงนี้ เพื่อที่จะนั่ง เอ็ม อาร์ ที จากหมอชิดไปลงสถานีบางอ้อนั่นเองจ้า เราก็เลยได้มีโอกาสใช้บัตรที่เราไม่ได้ใช้มานานแล้วนะ ตัวนี้เรา top up เงินเข้าไปแล้วก็เอามาแตะที่เครื่อง จากนั้นก็ไปแตะเข้า เอ็ม อาร์ ที กันได้เลยจ้าสำหรับการเดินทางข้ามไปฝั่งธนนะคะ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย เอ็ม อาร์ ที เดี๋ยวนี้ก็คือง่ายดายมากๆเลย เดี๋ยวเรานั่งรถ เอ็ม อาร์ ที ไปพร้อมกันนะ
สถานีบางโพ บางโพ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางโพ Station. Please mind the gap between train and platform. บางอ้อ
ถึงสถานีบางอ้อแล้วจ้า เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเวเคชั่นในกรุงเทพกันนะคะ จะไปบางอ้อมอส สำหรับการเดินทางไปมัสยิดบางอ้อนะคะ ไปทางออกหนึ่งจ้า พอเราลงมาทางออกหนึ่งนะคะ ในนี้เขาบอกว่าให้ไปซอยแปดสิบหกเดินมาทางคลองมอน จริงๆแล้วเราไป ถ้าเราไปริมน้ำมันจะไปเจอมัสยิดไหม ไม่รู้ ไปทางนี้ก็ได้ ลองดู ซึ่งนี่เจอป้ายบอกทางแล้ว มัสยิดบางอ้อ อยู่ซอยแปดสิบหกจริงๆนะจ๊ะ นี่ป้ายเก่าแก่มาก น่าจะอยู่สุดซอยเนี่ยนะ ตรงนี้มีเห็นปะ ที่มีเหมือนเป็นรั้วขาวๆปะ มัสยิดอยู่ริมน้ำนะ เดินเข้ามาก็จะมีร้านมุสลิมหลายร้านนะคะ และก็ร้านนี้น่ากินนะ แต่ว่าเหมือนวันนี้เขาปิด <laughs> ตรงนั้นคือน้องวัวที่เขาเลี้ยงอ่ะ ตัวใหญ่มากทุกคน ซูมดิ ว้ายน้องตัวใหญ่มาก เดินเข้าซอยมาพอสมควรเลยนะ ประมาณสักเท่าไหร่สามร้อยเมตรเหรอ สามสี่ร้อยเมตร แล้วก็มาเจอตรงพอมาเดินมาถึงสุด ก็จะเจอป้ายบอกให้มามัสยิดทางนี้ ฟิล อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้วนะจ๊ะ เป็นอาคารสีขาวแบบนี้ ขาวไหม เรียกว่าครีมดีกว่า เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ เรามาถึงอาคารมัสยิดร้อยปีบางอ้อแล้วนะคะ ส่วนของอาคารก็จะมีอาคารหลายหลังอยู่นะคะ อันนี้ก็จะบอกระเบียบการเยี่ยมชมศาสนสถานนะคะ การแต่งกายเอ่ยอะไรเอ่ย
สำหรับมัสยิดแห่งนี้นะคะ ถูกสร้างขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ ในช่วงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ถือเป็นมัสยิดที่มีความเก่าแก่และมีอายุยาวนานมากเลยนะคะ
ส่วนด้านหน้าของอาคารมัสยิดนะคะ ริมมัสยิดเราก็สามารถเดินมาที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาได้นะคะ แล้วก็จะมาชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้ ฟิล ฟิล
ถือเป็นหนึ่งในมัสยิดที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่มีบรรยากาศและก็วิวที่ดีมากๆเลยค่ะ ในส่วนของอาคารมัสยิดก็จะเป็นอาคารชั้นเดียวนะคะ มีการใช้สถาปัตยกรรมผสมผสานกันระหว่างตะวันตกกับแบบอิสลามนั่นเองค่ะ
เดินอ้อมมาทางด้านหลังนะคะ จากตัวอาคารเมื่อกี้ เอ่อ สถาน อันนี้น่าจะบูรณะใหม่ไหม หรือเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกเราก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าสวยดีเดี๋ยวจะให้ดู นี่ หนึ่งในอาคารมัสยิดบางอ้อนะ สถาปัตยกรรมสวยงามมาก ครัวบางอ้อ บาย ฟาติมอ ฟิว ร้านน้ำนะคะ ตึ้ง ตึ้งตึ้ง กลับมาสถานีบางอ้ออีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่เรายังไม่ได้ขึ้นรถกลับนะ เดี๋ยวเราจะเดินย้อนขึ้นไปทางนี้นะคะ ทางซอยจรัญสนิทวงศ์แปดสิบแปด แล้วก็เดินแบบตรงเรื่อยไป เพราะเดี๋ยวเราจะไปห้างที่ชื่อว่า Meeting Mall กันค่ะ ห้างนี้มีแบบว่าอาหารฮาลาลคาเฟ่เอ่ยอะไรเอ่ยเยอะแยะ เดี๋ยวไปดูกันจ้า เจอร้านนี้นะจ๊ะ เป็นร้านฮาลาลด้วย นี่คือชื่อร้านแพแดงเรามาถึงแล้วนะคะ Meeting Mall ตึงตึง นี่ก็คือบรรยากาศ เดี๋ยวค่อยรีวิวร้านให้ดูนะจ๊ะ ที่ Meeting Mall เขาก็จะมีห้องละหมาดด้วยนะ ไปทางนี้ เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่ะ นี่ไง ป้ายตัวใหญ่มาก อย่างนี้เดี๋ยวเราไปดูห้องละหมาดกันก่อน แล้วก็พอมาทางป้ายก็จะมาตรงนี้ อ๋อ นี่ไง นี่ห้องละหมาดอยู่นี่ ห้องละหมาดผู้หญิง เดี๋ยวเราต้องถอดรองเท้าก่อน
สำหรับห้องละหมาดที่ Meeting Mall นะคะ จะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ เป็นสองห้อง ห้องผู้ชายแล้วก็ห้องผู้หญิงค่ะ ด้านหน้าของห้องก็พอเราเปิดประตูเข้ามาค่ะ เราก็จะเจอเป็นที่อาบน้ำละหมาดก่อน ก็คือเป็นที่ทำความสะอาดร่างกายนั่นเอง พอเดินเข้าไปด้านในก็จะเป็นห้องกว้างสำหรับการทำละหมาดนะคะ
มีร้านอาบูชิ Japanese Restaurant นะคะ ร้านนี้ก็อร่อยนะ พวกราเมงของเขา มีทั้งบุฟเฟ่ต์แล้วก็ à la carte นะคะ บุฟเฟ่ต์เริ่มต้นที่ หกเก้าเก้า นะ เมนูราเมงหม่าล่านี่น่าลองมากเลย แม่เราอยากทานเนื้อนะคะ ดูมาจากในรีวิว เดี๋ยวเราไปดูว่ามีร้านอื่นอีกไหม แล้วก็มีร้านนี้เลยค่ะ เนื้อแท้ ของบางโตนั่นเองนะคะ ก็จะมีเนื้อเลย อันนี้ก็คือ meat meat lover มากๆ มีสเต็กเนี่ย สเต็กเขาจะเป็นจานเท่านี้ แต่ว่าจะเป็นจานใหญ่ แสดงเราขึ้นมาชั้นบนนะคะ ของที่ Meeting Mall ตรงนี้ต้องนั่งตอนเย็นๆหน่อยนะ ตอนนี้แดดยังร้อนอยู่ อ่า จริงๆเขามีชั้นบนด้วยเหรอเนื้อแท้ แต่ว่าไม่เปิด บรรยากาศ ซึ่งแล้วก็มีร้านนี้นะคะ Got to Grill เป็นร้านบุฟเฟ่นะ บุฟเฟ่เนื้อปิ้งย่าง แล้วก็ อ๋อ เขามีปรับเวลาเปิดด้วยนะทุกคน อ่ะ ดูอัปเดต แล้วก็มีพวกแบบอย่างนี้ นะจ๊ะ แล้วก็ มีเป็นแบบร้านข้าวแกงด้วย ชื่อร้านว่าไก่ทอดพริกแซ่บ แล้วก็มีร้านนี้ด้วยนะ แต่ว่าวันนี้ไม่เปิด จริงๆมีร้านเบเกิลที่เราอยากกินด้วยแหละ น่าจะร้านนี้ ชื่อร้านว่า Mommy Bagel Bread นะคะ แต่ว่าร้านไม่เปิด เศร้า เศร้าแล้วหนึ่ง หยุดวันจันทร์ วันนี้มันวันอังคารแม่ ทำไมไม่เปิดล่ะ อยากกินเบอร์เกอร์มากเลยอ่ะ แบบช่วงนี้ดูเกาหลีบ่อย แล้วก็อยากกินเบอร์เกอร์ มีร้านนี้ด้วย อันนี้เน้นสายปลาดิบ ซูชิและของดอง ตึงแล้วก็มีร้านที่เป็นเหมือน feel แบบ food truck แบบนี้ด้วยนะ เดี๋ยวเราให้ดูตั้งแต่ร้านนี้ก่อน ร้านนี้ชื่อว่า Road Burger ตึง อุ๊ยอันนี้น่ากิน ไส้กรอกหอมเจียว หอมใหญ่ แล้ว อันนี้อะไรนะ เนื้อ น่ารักจุง น้องหลับอยู่ ฟิลร้านอิสนาเฮาส์นะคะ เมนู ถ้าได้อ่ะมันดูงงๆเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูว่าเราสั่งอันนี้ พิซซ่าโคนชาเขียวฮาวายเอียน แล้วก็สั่งอะไรอีก ตึ้งแป๊วอันนี้น่ากินอะเมนูชาเขียวพรีเมียมมัทฉะน้องเราสั่งอันนี้ Enjoy eating ริมสระนะจ๊ะแซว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 ริมสระว่ะริมบ่อน้ำพุแบบนี้ เราก็สามารถมานั่งตรงนี้ได้นะ ส่วนแบบพื้นที่ที่เขาจัดเก้าอี้ไว้แบบนี้ก็คือนั่งได้เลยนะ แบบนี้นะคะ ที่รับประทานอาหารเราสามารถที่จะเลือกนั่งได้เลยนะทะดังเอาเนื้อริบอายมาเสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟเนื้อริบอายจ้า อันนี้ก็คือเกี๊ยวไก่เด้ง เนื้อโคขุนย่างจากร้านฟู้ดทรัคนะคะ ส่วนนี้ก็คือเนื้อทอดแดดเดียวนะคะ และถัดไปก็คือริบอาย จิ้มแจ่วนี่นะจ๊ะ พิซซ่าโคนร้านอิสนาเฮาส์ฟิวนี่คือพิซซ่าโคนชาเขียวนะจ๊ะ เป็นไส้ฮาวายเอียน แต่เราสั่งกลับบ้านก็เลยได้ใส่แก้วมาแบบนี้ แต่จริงๆเขาก็จะใส่ที่แบบที่สวยๆอ่ะ ที่แบบเป็นใส่อ่ะ เออ นั่นแหละ มานะ แต่ว่านั่นแหละ เราสั่งกลับบ้านก็เลยได้มาแบบนี้นะจ๊ะ ไงที่ใส่โคนจริงๆต้องใส่โคนแบบนี้นะ ซึ่งที่นี่เขามีโบลาโคเรียมาด้วยนะจ๊ะ แล้วก็มีเป็นแบบว่าเนี่ยเห็นปะโซนฮาลาลจ้า แต่ตอนนี้เราจะมาซื้อมิลแลนด์ดูก่อนจะซื้ออะไรดี รู้สึกอยากกินขึ้นมา ไม่รู้ซื้ออะไร เดี๋ยวเข้าไปดูก่อน มีอะไรมั่ง ใช้ True Money Wallet จ่ายได้ฮาลาลโปร เรากินเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน จบทริปวันนี้แล้วจ้า
จบทริปวันนี้แล้วนะคะ กับการเดินทางไปเที่ยวที่มัสยิดบางอ้อ แล้วก็ห้างฮาลาล Meeting Mall นะคะ เป็นคลิปสั้นๆเดินทางครึ่งวันก็เที่ยวในกรุงเทพได้ค่ะ ถ้ายังไงแล้วใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของ WanWander ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ